หลักโลหิตบทที่60ปณิธานพ้องต้องกันตั้งเหิงเอี้ยหน้าร้อนผะเผาตะกุกตะกักว่าท่านรุดมาครานี้มีคำแนะนำใดก้าวประเสริฐเราไม่ใช่พบกันใหม่ในเส้นทางข้างหน้าหรือ โปรดบอกเจตนาการมา พวกเรามีปณิธานพ้องต้องกันสมควรร่วมเดินทางไป ตั้งเหิงเอี้ยงงงันวูบกล่าวว่า วาจานี้หมายความว่าอะไร น้องเราคิดสู่บูสัวเสิร์ฟสอหานพจน์จักรวาลใช่หรือไม่ ตั้งเหิงเอี้ยขมวดคิ้วเรียวงามกล่าวว่ามิผิดมีความคิดเช่นนั้น เราก็เฉกเช่นกัน ใช่แล้วข้าพเจ้ามีวาจาประโยคหนึ่งคิดใคร่เรียนถาม วาจาใด บุรุษไร้สภาพและเหล่าสหายร่วมแนวของท่านมุ่งมั่นไล่ล่านักพจน์จักรวาลเพราะสาเหตุใด นี่น้องเราต้องการทราบให้จงได้ ท่านก็กล่าวเท่าที่สมควรกล่าวเถอะ ตกลงเราพำนักในห้องด้านข้างได้จะเตรียมสุราอาหารไว้แล้วน้องเราโปรดติดตามไปพวกเราดื่มกินพางสวนาพางเป็นไรตั้งเหอเอียขบคิดเล็กน้อยแล้วกล่าวขอปฏิบัติตามคำสั่งบัณฑิตเสื้อคามล่าถอยออกจากห้องตั้งเหิงเอียล้างหน้าล้างตาอย่างลวกๆจากนั้นสาวเท้าออกจากห้องและเห็นประตูด้านข้างเปิดอ้ากว้างบัณฑิตเสื้อครามได้นั่งรออยู่บนโต๊ะกลางห้องจะตั้งสุราอาหารกระจายกลิ่นหอมหวนตั้งเหิงเอี้ยก้าวเข้าห้องพร้อมกับปิดประตูห้องลงทั้งสองนั่งประจันหน้ากันบัณฑิตเสื้อครามลินสุราลงบนจอกทั้งสองกล่าวว่ามาเถอะคว่ำจอกกันก่อนตั้งเหิงเอี้ยยกจอกขึ้นดื่มรวดเดียวหมดสิ้นทันใดตั้งเหิงเอี้ยพบเห็นใต้เตียงปรากฏเท้ามนุษย์ขึ้นสี่ข้างสีหน้าพันแปรเปลี่ยนไปบัณฑิตเสื้อครามกล่าวอย่างเฉยชาน้องเราดื่มกินอย่างปลอดโปร่งใจเถอะไม่ต้องสนใจพวกมันตั้งเหิงเอี้ยอดโพ่งไม่ได้ เป็นเรื่องราวใดกัน นั่นเป็นสหายที่ไม่ประเมินความสามารถของตัวเองสองคน เป็นคนของเส้นทางใด บัณฑิตเสื้อคามกล่าวเสียงเนิบนาบเขี้ยวเล็บของป้อมไร้เทียมทานอ้อถูกท่านกำจัดไปแล้ว ไม่เพียงแต่หลับไหลไป พวกมันคิดรังควานท่าน มันสองคิดสนิทสนมกับท่าน ฟ้าเพิ่งรุ่งสางได้กลายมาเยี่ยมเยือนถูกเราพบเห็นจึงโยกย้ายมาทางด้านนี้ อ้อพวกมันคิดทำลายข้าพเจ้า ถูกแล้วท่านรู้จักของที่หัวเตียงหรือไม่ ตั้งเหิงเอี้ยกวาดสายตาไปยังหัวเตียงอดลองโพ่งไม่ได้ระเบิดทลายภพบัณฑิตเสื้อครามพงกศีรษะยิ้มน้อยกล่าวว่าเป็นของนั่นเองหากเวียงเข้าไปในห้องของน้องเราน่ากลัวเห็นดีแน่ตั้งเหิงเอี้ยกล่าวอย่างอับอายใจ ข้าพเจ้าไม่มีความตื่นตัวเลยกลับไม่รู้สึกสำนึกเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าพเจ้าติดค้างพระคุณของท่านคราหนึ่งเรื่องเล็กน้อยไหนเลยควรคู่กับการเอ่ยอ้างมาเถอะคว่ำจอกกันทั้งสองยกจอกขึ้นล่ำดื่มตั้งเหิงเอี้ยอดกล่าวไม่ได้ว่า พวกเราสนทนาถึงเรื่องสำคัญได้แล้วหรือไม่ ย่อมได้แต่ลดซุ้มเสียงเบาลงบ้างให้ระมัดระวังว่าอาจมีหูตาอื่นอยู่ละแวกใกล้เคียง ตั้งเหิงเอี้ยหน้าร้อนผาเผาอีกรารู้สึกว่าประสบการณ์ของตัวเองไม่เพียงพอชะล่าใจเกินไปกล่าวว่า น่าละอายใจข้าพเจ้าเดินเล่อไปแล้ว พวกเราจะไม่สนทนาถึงความนี้น้องเราคิดไข้ทราบจุดประสงค์ที่บุรุษสภาพข้ากลุ่มช่างซาคุกคามให้มุกป้อมเล่มทานมอบนักพจน์จักรวาลออกมาหรือไม่ ถูกแล้ว อย่างนั้นต้องเท้าความถึงแต่แรกเริ่มท่านอาจบางทีได้ทราบว่า2 ปีก่อนเกิดการท้าช่วงชิงตำแหน่งยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินแต่แล้วประมุขป้อมและลำธารรักษาตำแหน่งได้โดยไม่ต้องต่อสู้ มิผิดคราครั้งนั้นข้าพเจ้าประจวบกับได้ร่วมพิธีชุมนุมด้วย น้องเราทราบสาเหตุความในของเรื่องหรือไม่ ตั้งเหิงเอี้ยสถานใจวูบปากกล่าวว่า ทั้งนี้พอผู้ท้าทายประลองจอมเฒ่าข่าวงามโง่แปะกึ่งประสบเหตุไม่คาดหมายในระหว่างทาง บัณฑิตเสื้อครามขบกรามกรอดกล่าวว่าถูกต้อง นี่เป็นคดีฆาตกรรม แล้วเกี่ยวข้องใดกับนภพจักรวาล มันคือฆาตกรที่ประทุษร้ายจอมเฒ่าข่าวงามโง่แปะกึ่งตั้งเหิงเอียใจฐานอย่างรุนแรงอดอุทานดังอาไม่ได้พันหวนนึกถึงบิดาที่ถูกประทุษร้ายผู้ลงมือก็คือนักพจน์จักรวาลและบิดาเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินรุ่นก่อน จอมเฒ่าเขางามเป็นผู้ท้าทายประลองรุ่นนี้ ทั้งสองรุ่นถูกประทุษร้ายตามลำดับก่อนหลังทำให้มุกป้อมเล่มทานรักษาตำแหน่งไว้ได้ และนักพจน์จักรวาลตอนแรกเป็นที่ปรึกษาของมุกป้อมและลำธารช่างหม้อส่งหากผนวกคดีฆาตกรรมทั้งสองรายเข้าด้วยกันกบคิดถึงตอนนี้เลือดลมพันพุ่งพ่านดานเดือดกล่าวเสียงสั่นสะท้าน หรือเป็นอุบายชั่วร้ายที่วางแผนการอยู่ก่อน บัณฑิตเสื้อคามกล่าวอย่างเคร่งเครียด อาจจะใช่แต่คดีนี้สามารถสั่นสะเทือนบูริมไม่อาจวินิจฉัยโดยพลการต้องสืบเสาะได้หลักฐานอันแน่นแฟ้นเสียก่อน นี่หน้าประวันพันพึงไปแล้ว ไม่เพียงหน้าประวันพันพึงมิหนำซ้ำคนเทพล้วนข้างแค้น หากสันนิษฐานไปตามรูปการผู้บงการอยู่หลังฉากสมควรเป็นประมุขป้อมและจำทานช่างหม้อทรง ความนี้ต้องได้พยานหลักฐานดังนั้นไม่อาจไม่สืบเสาะหานักพจน์จักรวาลตั้งเหอเอี้ยขบคิดเล็กน้อยพันตบโต๊ะอย่างหนักหน่วงกล่าวว่า ใช่แล้วต้องเป็นที่นี้แน่นอนเป็นไรหรือประมุขป้อมไร้เทียมทานที่วางแผนสังหารนักพจน์จักรวาลเพราะเพื่อฆ่าปิดปากนั่นเอง ถูกต้องแต่ตอนนี้ไม่อาจสอบสวนประมุขป้อมไร้เทียมทานได้และไม่อาจประกาศต่อวงนักเลงด้วยตั้งเหิงเอี้ยพงวิสะอย่างเคร่งเครียดเค้นเสียงว่า มิอาจไม่หานักพจน์จักรวาลจนพบจริงๆ บัณฑิตเทือกขามเพ่งตามองตังหือเอี้ยกล่าวว่า น้องเราสืบเสาะหานักพจน์จักรวาลโดยสาเหตุใดตังหือเอี้ยอาปากหมายกล่าวไปแต่แล้วก็ก้ำเกินไว้คำหนึ่งขึ้น การตายของบิดายังคงอย่าได้เปิดเผยออกไป นี่นับเป็นความลับประการหนึ่งมิหนำซ้ำหากบอกออกไปจะกระทบกระเทือนถึงความเคลื่อนไหวในภายหน้าของตน ทางนี้เพราะตอนนี้มีเพียงไม่กี่คนที่ทราบชาติกำเนิดของตน พอได้คิดกล่าวอย่างคลุมเครือ พอเพื่อสาสางคดีกรรมอีกรายหนึ่ง เรารับทราบได้หรือไม่ นี่อภัยที่ยังไม่ถึงเวลาเปิดเผยออกไป อย่างนั้นก็แล้วกันไป เราสามารถร่วมทางไปกับท่านหรือไม่ต่างเหิงเอี้ย ยิ้มน้อยกล่าวว่า หากข้าพเจ้าบอกว่าไม่ได้ท่านจะเปลี่ยนจากเปิดเผยเป็นลึกลับยังคงสะกดรอยตามมาใช่หรือไม่ บัณฑิตเสื้อครามหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า น้องเราหมายความว่าเราเป็นวิญญาณเฝ้าพัวพันหรือใด เป็นเช่นนั้นจริงๆอย่างนั้นพันแปลจากเร้นลับเป็นเปิดเผยเสียเลยตั้งเหิงเอี้ยพงโอยสะบัณฑิตเสื้อครามกล่าวถามว่า จอกเดินทางเมื่อใด หลังอาหารเที่ยงอาศัยทางบกหรือทางน้ำ ทางบกรวดเร็วและสะดวกกว่าพวกเราจะเลียบฝั่งทวนน้ำขึ้นไป ประเสริฐแท้มาเถอะเดิมอีกหลายจอกกันกระตุ้นสติแล้วเร่งรุดเดินทางทั้งสองเดิมกันอีกคู่ใหญ่บัณฑิตเสื้อครามจึงกล่าวน้องเรารุดมาเมืองกุยจิวเพื่อเยี่ยมเยือนนักศึกษามือโลหิตกำมังต่างเหิงเอี้ยใจว่าปิวรับคำว่าถูกแล้วได้พบหรือไม่ หาไม่ได้ น้องเราขายมีความในใจแฝงอยู่ไม่มีใด สหายท่านที่แท้มีประวัติความมาอย่างไร ขออภัยอย่างยิ่งข้าพเจ้าก็ไม่ทราบชัด นั่นก็ประหลาดแล้วมิทราบกำพืชแท้จริงกับคบหากันได้ตั้งเหิงเอียกล่าวด้วยความหมายลึกล้ำ มิอาจนับว่าคบหากันเทกเช่นจอกแหนลอยมาบรรจบพบยามกระแสน้ำพัดพาจะแยกไปคนละทิศละทางบัณฑิตเสื้อครามใส่หน้ากล่าวว่า มิใช่เราคิดก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของพวกคนอื่นน้องเรานับว่าไม่ถูกต้องแล้ว เพราะเหตุใด มันมีไมตรีต่อท่านอย่างลึกล้ำเห็นได้อย่างไรกัน น้องเราครั้งนี้ที่รับการรักษาจากปาดแพทย์แขนเดียวเป็นมันกระตุ้นส่งเสริมใช่หรือไม่ตั้งเหิงเอี้ยใจฐานหวั่นไหวกล่าวว่า ข้อนี้ข้าพเจ้ายอมรับ ยังมีในระหว่างการรักษาพยาบาลมาได้รอบให้ความคุ้มครองน้องเราคงไม่ทราบกระมัง นี่ข้าพเจ้าไม่ทราบจริงๆท่านทราบไปอย่างไร มันซุ่มซ่อนอยู่บนหลังคาตึก หลังห้องรักษาบาดเจ็บตลอดทั้งคืนไม่ได้จากไปแม้สักก้าวเดียวเหตุการณ์นี้บุรุษไร้สภาพเห็นกับตาเองโอ้ตั้งเหิงเอี้ยวทานออกมาความรู้สึกนึกคิดเริ่มพุ่งพล่านแล้วบัณฑิตเสื้อครามเอ่ยสืบต่อ มันเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งถูกแล้วมีหนำซ้ำมันขายมุ่งมั่นเป็นศัตรูกับป้อมไร้จำทานกล่าวได้ว่ายืนหยัดอยู่ข้างฝ่ายเราตั้งเหิงเอี้ยพงโยสะรับทราบว่านักศึกษามือโลหิตที่เป็นศัตรูกับป้อมไร้ลำธารจัดการกับคนของป้อมไร้ลำธารอย่างอำมหิตพอสืบเนื่องจากเพชฌฆาตเสื้อขาวทั้งนี้เพราะพี่ร่วมสาบานเป็นคู่มั่นของน้องสาวมันพี่ร่วมสาบานพอถูกระเบิดทลายภพทำร้ายถึงแก่ชีวิตมันจึงมุ่งมั่นล้างแค้นขบคิดถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่า ไม่มควรสะบั้นไมตรีกับนักศึกษามือโลหิตเลย น้องเรามอบม้าคู่ขาแก่มันด้วย ตั้งเหิงเอี้ยตะกูตะกักว่า ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจต่อผู้โสอ่าวเทาะจื้อเจ้าตีโรเป็นผู้โสแซ่อ่าวกำนันให้ นั่นกลับไม่ต้องเมื่อมอบให้กับเจ้านับเป็นสมบัติของเจ้าแล้วเจ้ามีสิทธิ์ที่จะจัดการตามอำเภอใจ วาจาแม้เป็นเช่นนั้นจะอย่างไรก็ไม่สบายใจแต่ตอนนั้นข้าพเจ้าสำนึกว่าไม่มีทางรอดจึงตกลงใจเช่นนั้นอ๋อใช่แล้วเพชฌฆาตเสื้อขาวที่ถูกขนานนามคู่กับน้องเราเล่า ตั้งเหิงเอียกล่าวอย่างหดหู่ตายแล้วตายแล้วไฉนเสียชีวิตตั้งเหิงเอียชี้มือไปยังหัวเตียงขบกรามกล่าวว่าตายเพราะของสิ่งนั้น อ้อระเบิดทลายภพ มันนับว่าตายอย่างไม่คู่ควร เป็นเช่นนั้นจริง ประมุขป้อมไร้จำทานกลับใช้วิธีการอันต่ำช้าสาเร็วนี้ครั้งแล้วครั้งเล่านับไปที่น่าข้างใจนัก ต่างเหิงเอี้ยกล่าวว่า พวกเราเริ่มออกเดินทางเป็นไร ตกลง ผู้คนสองคนนี้จะจัดการอย่างไร อีกหนึ่งชั่วยามจะฟื้นคืนสติมาเองจบคำลุกขึ้นเก็บรวบรวมเสื้อผ้าทิ้งเงินแท่งหนึ่งไว้บนโต๊ะจากนั้นชักชวนตังเหิงเอี้ยออกจากห้องลงกรประตูทางภายนอกตังเหิงเอี้ยไม่มีข้าวของใดห่างจากกายไม่จำเป็นต้องกลับห้องพักไป สามารถออกเดินทางทุกขณะจิต พอออกจากเมืองเร่งรุดเลียบตามลำน้ำอาภรณ์การแต่งกายและบุคลิกท่วงท่าของทั้งสองเฉกเช่นนักศึกษาที่ออกท่องเที่ยวชมทิวทัศน์คู่หนึ่งวันที่สองมาถึงเชิงเขาบูซัวและเห็นแม่น้ำแยงซีเกียงช่วงนี้กระแสน้ำเชี่ยวกรากฟองขึ้นโถมทลายฟากฝั่งเกลียวกราดสถานขวัญผู้คน ทั้งสองรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งและจัดเตรียมเสบียงอาหารเริ่มปีนป่ายขึ้นเขาไป ทั้งสองล้วนเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งขึ้นเขาข้ามเนินดุจเห็นเป็นที่ราบจำแนกจดจำทิศทางแล้วพุ่งปราดไปสุดฝีเท้ามิจำเป็นต้องอาศัยทางน้อยของชาวป่าขุนเขาสลับซับซ้อนโคศิลาระเกะระกะหน้าผาขาดหุบเหวลึกด้วยทิวทัศน์เช่นนี้แม้อาศัยพลังการฝึกปรืออันสูงเยี่ยมผ่านไปได้แต่ก็สร้างความเหน็ดเหนื่อยแก่ผู้คนนัก ในยามพบค่ำทั้งสองมาถึงยอดเขาที่หินผาเกลื่อนกลาดตาแห่งหนึ่งตั้งเหือเอียกวาดตามองรอบข้างแล้วกล่าว พวกเราหาสถานที่หยุดยั้งพักผ่อนเถอะคืนนี้คงไม่อาจเร่งรุดถึงที่หมายบัณฑิตเสื้อครามหอบหายใจเล็กน้อยกล่าวว่าตกลงยอดเขานี้เต็มไปด้วยโขดหินย่อมมีถ้ำโพงใช้ต้านลมได้ ทันใดนั้นสมเสียงอภิราพิกลเสียงหนึ่งดังกระทบโสตเป็นคลื่นเสียงที่ประหลาดพิกลยิ่ง หอบทีทุ้มต่ำ ขายใกล้แต่ก็ขายไก่บัณฑิตเสื้อคามยกมือขึ้นกล่าวว่า ฟังดูนั่นเป็นซุ้มเสียงใดต่างเหอเอี้ยเงียหูฟังดูกล่าวว่า คล้ายเป็นเสียงหอบหายใจของสัตว์ป่า บัณฑิตเสื้อครามพกศีรษะกล่าวว่า รู้สึกคับคล้ายอยู่แต่ไม่ใช่ผู้คนกระมัง บนยอดเขากลางป่าร้างไหนเลยมีผู้คน ซุ้มเสียงนี้ขายดังมาจากภายในถ้ำ ท่านไปทางซ้ายข้าพเจ้าอ้อมไปทางขวาพวกเราลองสืบเสาะหาดู ตกลงระมัดระวังไว้บ้างอาจบางทีเป็นจำพวกพยัคฆ์ร้ายตั้งเฮียสถานใจวูบกลางเทือกเขารกร้างมีสัตว์ประหลาดไม่น้อยนั่นกลับเป็นไปได้อย่างยิ่ง หากประสบพบผ่านแม้จะไม่เกรงกลัวแต่มิอาจไม่ระมัดระวังทั้งสองแยกย้ายไปหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาเริ่มสืบเสาะหาที่มาของซุ้มเสียงประหลาดตั้งเหือเอียเสาะหาอยู่คู่หนึ่งซุ้มเสียงนั้นกลับชะงักไปเมื่อเป็นเช่นนี้ก็อยากจะตามหาแล้วขณะนั้นเสียงอุทานอันแตกตื่นดังแว่วมาแสดงว่าดังจากปากบัณฑิตเสื้อคามตั้งเหือเอียสถานเฮือกรีบดีดปราไปยังต้นเสียงดุจสายฟ้าและเห็นบัณฑิตเสื้อคามยืนหยัดอยู่ปากถ้ำศิลาแห่งหนึ่งขายตะลึงลานไปแล้วตั้งเหือเอียสืบเท้าไปจนถึงข้างกายบัณฑิตเสื้อคามเพ่งสายตามองเข้าไปภายในถ้ำก็ลองโพ่งออกมาด้วยความตื่นตระหนก ถ้ำนี้ไม่ใหญ่เท่าใดแต่ก็ไม่เล็กนักลักษณะคล้ายห้องศิลาหลังหนึ่งภายในถ้ำนอนฟุบไปด้วยสตรีนางหนึ่งผมเผ้ายุ่งสยายไม่อาจเห็นโฉมหน้าชัดตากำลังบิดกายไปมาส่งเสียงหอบหายใจ จากผิวพรรณและอาภรณ์การแต่งกายของนางไม่ใช่ชาวป่าเด็ดขาด สตรีนางนี้เป็นใครฉะไหนอยู่ในถ้ำศิลาบนยอดเขาร้างนี้ บัณฑิตเสื้อครามร้องโพ่งว่า นางหากไม่ใช่ไปโลกปัจจุบันก็ต้องประสบเหตุไม่คาดหมาย ตั้งเหิงเอี้ยสืบกายไปสองก้าวเพ่งตาพิจารณาดูพันอุทานว่า มือเท้าของนางถูกพันธนาการบัณฑิตเสื้อครามสืบเท้าเคลื่อนกายกล่าวว่า พวกเราเข้าถ้ำไปดูตั้งเหิงเอี้ยยื่นมือออกห้ามปามว่าช้าก่อนบัณฑิตเสื้อครามชะงักเท้าถามอย่างตื่นเต้นเป็นไรหรือตั้งเหิงเอี้ยจับจ้องสังเกตอีกคราพันร้องเสียงสั่นสะท้านฉะไหนเป็นนาง นางเป็นใคร น้องของมุกป้อมในทานฉายากุลอิมหยกช่างหม้อหลังพญาของนภพจักรวาลบัณฑิตเสื้อครามสถานขึ้นเฮือกใหญ่โพ่งว่าอะไรสตรีวิปลาสคุมข้างนี้คือคุณอิมหยกช่างหม้อหลัง มิผิดแม้แต่น้อย นางไฉนถูกพนาการในถ้ำบนยอดเขา ไม่อาจคาดคะเนได้ จากปากคำของนางย่อมทราบเรื่องเกี่ยวกับนภพจักรวาลได้ ขณะกล่าววาจาสาวเท้าคิดเข้าสู่ถ้ำตั้งเหอเอี้ยร้องดังว่า ไม่อาจเข้าใกล้นางบัณฑิตเสื้อครามเบื่อหน้ากล่าวอย่างสงสัยใจเพราะเหตุใด นางสามารถใช้พิษฆ่าคนได้โดยง่ายดายอ้อให้ข้าพเจ้าจัดการเอง ก้าวพางก้าวช้าเข้าถ้ำไปจนถึงข้างกายกุนอิมหยกและเห็นโฉมสักคารแห่งยุคนี้แปรเปลี่ยนเป็นสู้ซีดอิดโรยสุดจะทนดู เสน่ห์ที่เย้ายวนเพศตรงข้ามให้ลุ่มหลงเมื่อเก่าก่อนได้ปัสนาการไปหลงเหลือเพียงเขาอันเลือนลางกวนอิมหยกช่างหม้อหลังจับจ้องตังเหิงเอี้ยอย่างเสื่องซึมกล่าวเสียงแหบโหยเจ้าเป็นใคร นางกลับจดจำตังเหิงเอี้ยไม่ออกตังเหิงเอี้ยก็ไม่ยอมบอกชื่อแท้แท้จริงกล่าวว่า ข้าพเจ้าพยาฆาตเสื้อเขียว มาด้วยจุดประสงค์ใดตังเหิงเอี้ยพอฟังซุ้มเสียงฝ่ายตรงข้ามกลับไม่มีลักษณะวิปลาสคุ้มข้างรู้สึกสงสัยใจยิ่งหรือนางรักษาตัวเองจนทุเลาแล้วแต่นางไฉนถูกพนาการในสถานที่ซึ่ง ไร้ร่องรอยผู้คนเช่นนี้เด้าขณะขบคิดปากถามไป ท่านไฉนเป็นเช่นนี้ เราใกล้จะตายแล้วอะไรท่านใกล้จะตายแล้ว มิผิดเวลามีไม่มากแล้วดีที่พบผ่านคน ผู้ใดพนาการท่านไว้ถ้ำศิลานี้ เราเอง